ทักทายจ้า ทักทายวันอาทิตย์กันจ้า วันนี้เราอยู่ที่คลินิกนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาทำ เอ้ย มาตัดไหม หมอนัดตัดไหมฟันนะจ๊ะ มาแต่เช้าเลย มารอหมอก่อนนะ อยู่ที่คลินิกออร่าไวท์นะจ๊ะ บางพลี อำเภอบางพลี สมุทรปราการ ก็มานั่งรอหมอกันจ้ะ
เอาคือว่าเปิดแอร์ สปอร์มันฮ้อน
ดูบรรยากาศ คนก็มานั่งรอหมอกัน ชมบรรยากาศจ้า คลินิกของเรา ยามเช้า บายจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้า